กระต่าย พรรณนิภาโผล่ตอบชาวเน็ตหลังโพสต์ภาพทนาย โดนชาวเน็ตวิจารณ์ทำผิดแล้วยังไม่สำนึก ล่าสุดต้องบอกว่ากระต่าย พรรณนิภาทนมานาน เผยโฉมหน้าสองทนายก่อนเชือดนิ่มๆ แล้วเจอกันนะคะ ซึ่งงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยการเปิดเผยโฉมหน้าสองทนาย และมีการระบุข้อความไว้ว่าเดี๋ยวเจอกันค่ะ ในขณะที่สามีอย่างครูไพบูลย์ได้โพสต์เช่นกัน ว่าขอบพระคุณทนายพจน์ และทนายโจมากๆครับ แต่ทว่างานนี้เรื่องราวกลับมาถูกวิจารณ์อีกครั้งในโลกออนไลน์ หลังกระต่ายได้โพสต์ภาพสองทนาย ซึ่งชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในแง่บวกและแง่ลบอย่างมากมายอาทิ ตลก นักร้องดาราคนอื่นเขาดังสนั่นฟาดบึมบึมเขายังไม่แคร์คำพูดคนวิจารณ์ขนาดนี้ เพราะผิดเขาก็รู้ว่าผิด แต่พวกนี้ไม่มีจิตสำนึก เรื่องกำลังจะเงียบดันมาทำให้มันประทุขึ้นอีก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ ถ้าไม่อยากให้คอมเมนต์ก็อย่าโพสต์ มีดีได้ทุกวันนี้ ก็เพราะกำลังเสียงเชียร์จากพี่น้องทุกคน พอทำผิดก็ยังไม่สำนึก คนที่เป็นแฟนคลับที่เคยสนับสนุนมาก่อน ทำไมจะทำให้ดับไม่ได้ และจะมาฟ้อง เพราะทนรับคำวิจารณ์ไม่ได้ สงสัยหาเงินทางเพลงไม่ได้แล้ว จึงมาหาเงินจากคนที่เคยสนับสนุนคุณ แล้ววิจารณ์ในสิ่งที่คุณทำผิดแบบนี้หรอ ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านกระต่าย ก็ได้เข้าไปตอบกลับทันที ว่าด่าได้ค่ะพี่ยอมรับได้หมดเลย แต่อย่าล้ำเส้นมากเกินไป ด่าถึงพ่อแม่ อันนี้ก็ไม่ไหวค่ะ นั่นเอง